New Year Carrot Cake นะครับผมมีความสามารถก็คือฟื้น HP SP 20% นะผมเท่าๆกับข้าวต้มนั่นแหละนะครับทุกๆกระต่าย 10 ตัวเราจะได้ไข่สุ่ม 1 อันนะครับผม เทพ2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับวันนี้นะครับเราจะแนะนำ quest จับกระต่ายของกิจกรรมปีใหม่ 2023 กันนะครับผมสำหรับใครที่เข้าดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับอย่างแรกเลยนะครับผมที่เราต้องทำก็คือคุณต้องเป็นตัวละครที่สร้างมาใหม่นะครับผมแล้วก็ต้องมีตัว Booster Pack อันนี้นะครับผมซึ่งไอ้ Booster Pack อันเนี้ยตอนที่คุณแกะของ Booster Pack Level 60 นะครับผมคุณจะได้วุ้นแปลภาษาอันนี้มานะครับนี่ครับผม Translation Jelly นะครับผมเอาไว้คุยกับ NPC ถ้าคุณไม่มีวุ้นตัวนี้นะครับคุณจะคุยไม่ได้นะผมก็เรียกง่ายว่าต้องเป็นตัวละครที่สร้างใหม่ในกิจนี้เท่านั้นนะผมถึงจะคุย NPC ตัวนี้ได้นะครับผมมาในการเริ่ม quest จับกระต่ายนะครับผมเราก็มี Translation Jelly นะครับผมจากนั้นก็มาคุยกับตัว NPC ตัวนี้นะผมมี R นะครับคุยกับน้องเขานะครับผม น้องเขาก็จะให้ที่จับมา 10 อันนะครับผมซึ่งที่จับนี้เราจะจับติด 100% นะครับผมแต่ว่าจะจับผิดตัวนะฮะเพราะว่าหน้าตามันคือกระต่ายนะครับผมกระต่ายชื่อ Clover Rabbit หรือ Lunatic นี่แหละนะครับเดี๋ยวหาตัวให้นะฮะแนะนำว่าหา map ที่มันแคบๆหน่อยก็ดีนะครับกระต่ายพวกนี้นะครับผมอยู่ map ทั่วๆไปเลยนะดังนั้นเนี่ยถ้าจะจับจริงๆแนะนำว่าไป map แคบๆอย่างพวก Pion Field หรือพวกนี้น่าจะดีกว่านะอันนี้ครับผม Clover Lunatic นะครับผมตัวนี้เลยฮะ เป็นกระต่ายคาบใบ clover อยู่นะครับผมซึ่งเราต้องหาก่อนนะครับผมเดี๋ยวตัวนั้นเขาตีตายไปจะยุ่งเอานะฮะนี่ Clover Lunatic มันจะตีเข้าทีละหนึ่งนะครับผมก็กด double click ที่กล่องจับนะครับผม แบบนี้ครับคล้ายๆกับจับสัตว์นั่นแหละนะครับแต่นี้ติด 100% นะฮะ เราจะได้ตัวจับ Lunatic มาแล้ว1อันนะครับผมจับให้ครบ10อันนะครับผมซึ่งโอกาสติดของมันเนี่ยก็คือ 100% นะครับผมอันนี้คือเขาปรับไป 100% แล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะไม่ติด กดปุ๊บคลิกปั๊บก็พอนะครับติดแน่ๆนะครับผมเช็คชื่อดีๆแล้วกันนะผม Clover Lunatic นะครับ อย่าจับ Lunatic ธรรมดานะครับ โอเคจับได้นะผมจับไปให้ครบ10ตัวนะครับผมหลังจากจับกระต่ายมาครบ10ตัวแบบนี้แล้วนะครับผมให้มาคุยกับน้องมีอาอีกหนึ่งรอบนะครับผมนี่น้องเขาก็จะให้ตัวเค้กมานะครับผมเค้กอันนี้นะครับ New Year Carrot Cake นะครับผมมีความสามารถก็คือฟื้น HP SP 20% นะผมเท่าๆกับข้าวต้มนั่นแหละนะครับซึ่ง quest นี้เนี่ยทำได้ทุกวัน reset ตอนตี 4นะครับผมก็วันหนึ่งเนี่ยเราก็มารับ quest กับน้องเขาเพื่อเอากรงกระต่าย10อันใช่ไหมแล้วก็ไปจับแล้วก็กลับมาส่งนะผมก็เป็นอันจบ Daily Quest ของอันนี้ไปนะครับผมแล้วก็แนะนำไว้อย่างหนึ่งนะครับผมไอตัวน้องมีอาเนี่ยเวลาส่ง quest ถ้าเรามีกระต่ายเกิน10ตัวมันจะเอาหมดเลยนะผมสมมุติเรามี20ตัวมันก็ลิฟไป20ตัวเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ จับ10ก็ส่ง10นะครับผมอย่าเอาเกินนะฮะและสมมุติว่าถ้าคุณเอากรงไป10อันแต่ว่าจับได้แค่8ตัว9ตัวอะไรเงี้ยมันหายไปใช่ไหมคุณอาจจะจับพลาดไปนะผมคุณสามารถมาซื้อกรงได้นะครับผมที่ NPC ด้านซ้ายตัวนี้ชื่อ มาโยโย่ตัวนี้นะครับผมเขาจะขายกรงอยู่ที่อันละ 24,000 นะครับผมซื้อได้ทีละ 99 อันนะครับผมเผื่อว่าคุณจับไอ้ตัวนู้นอ่ะแล้วมาจับผิดตัวไปจับลูนาติกธรรมดาแล้วมันพลาดอย่างเงี้ย คุณก็สามารถซื้อได้นะผม แบบนี้นะผมอ่ะ10กรงเหมือนกันนะครับผมจับ 100% เหมือนกันนะอันนี้คือจับ 100% นะผมในเว็บมันเขียนผิดนะครับจับ 100% นะฮะแล้วถามว่าเอ้ยเราจะซื้อกรงมาทำไมล่ะถ้าเราไม่ได้ไปส่งมีอาใช่ไหมครับผมมันมี quest หนึ่งครับผมนั่นก็คือ quest ของโครมนะครับผม quest ของโครมเนี่ยเราไปจับกระต่ายมา10ตัวนะครับผมแล้วมาส่งให้โครมทุกๆกระต่าย10ตัวเราจะได้ไข่สุ่ม1อันนะครับผมไข่สุ่มอันนี้มันชื่อว่า New Year 2023 Gift Box นะครับผมหน้าตาของมันประมาณนี้เลยของข้างในเนี่ยมีใบบวก7เสื้ออาวุธนะผมอีลูโอลิ BSB กระต่ายที่เป็นทั้ง costume และเป็นของธรรมดานะครับผมเดี๋ยวเราไปจับดูก่อนแล้วกันนะผมเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับหลังจากได้กระต่ายมาครบ10ตัวแล้วนะครับก็มาคุย NPC Chrome นะครับผมนี่ครับ เขาก็จะให้แลกนะครับผมแลก1อันหรือว่าจะแลกทั้งหมดที่มีเลยก็ได้ครับผม10ตัวต่อ1ไข่นะครับผม1ฟองนะครับผมอย่างผมเนี่ยได้ไข่มา1ฟองนะครับผมแบบนี้นะฮะ ซึ่งไข่อันนี้นะครับผมสามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับแบบนี้เขามาตั้งขายกันนะผมซึ่งตอนนี้ราคาเขาขายกัน M1 แต่จริงๆแล้วต้นทุนมันอยู่แค่ 240,000 Zeny เท่านั้นเองนะครับผมเพราะว่ากล่อง10กล่องก็คือ 240,000 Zeny บวกกับค่าจับเวลาในการจับอีกนิดหน่อยเนี่ยผมว่าตอนนี้มันยังแพงอยู่เพราะว่าคนยังไม่ค่อยรู้ quest เดี๋ยวพอคนรู้ quest มากๆเนี่ยผมว่าราคาเนี่ยมันน่าจะแบบ 500,000 บวกลบนิดหน่อยแหละนะครับผมซึ่งอันนี้นะครับผมก็เรียกได้เลยว่าเป็นกาชาเงิน Zeny นั่นเองนะครับผมดังนั้นใครที่อยากสุ่มกาชาเงิน Zeny นะครับผมก็จะมาทำ quest ก็ได้หรือว่าจะรอซื้อก็ได้นะผมแต่ตอนนี้ยังแพงอยู่นะครับผมเดี๋ยวรอสักแป๊บนึงอ่ะให้เขาเก็บเลเวลกันให้ซาก่อนนะเขาก็น่าจะมาทำอันนี้ขายกันแหละนะครับผมเพราะว่าผมว่าน่าต้นทุนมา 240,000 ขายสัก 300,000 นะโอเคอยู่นะครับน่าจะมีสุลต่านดึงกันเพลินอยู่นะครับผมเพราะว่า ของข้างในเนี่ยมันค่อนข้างดีนะเอาตรงๆนะครับผมได้ BSB มาอันนึงนี่ก็คุ้มแล้วฮะแล้วก็ความสามารถของคอสกระต่ายนะผมก็คือ enchant ได้ซื้อขายได้เดียวได้นะผมส่วนไอ้ตัว Orange Rabbit อ่ะที่เป็นของที่ไม่ใช่คอสนะครับผมได้ Max HP 5% FPD 5 เปอร์นะครับผมแล้วก็โจมตีต่อศัตรูทุกประเภทนะครับผม 4% นะผมก็ประมาณปากม็อบหาร3อ่ะนะครับผมแต่ว่ามันก็ดีของฟรีอ่ะนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะผมนอกจาก quest ของโครมแล้วยังมี quest ลับด้วยนะครับซึ่ง quest ลับเนี่ย GM บอกว่ามันทำอยู่ประมาณ14วันนะครับผม15วันมันจะได้1อย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็น costume กระต่ายหรือว่าจะเป็นกระต่ายจริงนะครับผมคือมันสุ่ม1ใน2อย่างเนี้ยนะครับผมแต่ว่า quest ลับ GM มาดารุบอกว่ามันจะใช้เวลาทำประมาณ15วันนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมคุย NPC ทุกตัวที่อยู่ใน quest ในเรื่องแล้ว มันไม่มีให้คุยนะผมแสดงว่ามี2อย่างก็คือคุณอาจจะต้องทำ quest ของไอ้ตัวมีอาไปครบ15วันหรือไม่อย่างนั้นนะครับผมคุณก็อาจจะต้องส่งกระต่ายให้ตัวโครมสัก15ตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่าน่าจะเป็น quest มีอามากกว่าเพราะ GM มาดารุบอกว่ามันเกี่ยวกับ quest daily นะครับผมให้ผมเดาก็คือน่าจะส่งมีอาไป15วันอ่ะแล้วค่อยมาคุยกับพวก NPC แสง NPC ลินเลอะไรพวกเนี้ยนะครับผมแล้วก็มี NPC ตัวนี้อีกตัวหนึ่งแล้วก็น่าจะได้น้องกระต่ายนะผมก็เดาๆว่าอย่างนั้นนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจริงหรือเปล่าเพราะว่า GM เขาบอกว่า quest นี้เขาจะไม่บอกว่า quest มันทำยังไงนะผมก็เดาๆเอากันไปแล้วกันนะครับอ่ะก่อนจากกันนะผมกดกาชาซะหน่อยนะผมกาชาเงิน Zeny ของเรานะครับกดป๊าบออกมานะครับ คาฟ้าการ์ดนะครับผมนี่แหละครับผมใครสนใจเนี่ยก็มาทำขายได้นะครับผมตอนนี้นี่คนอาจจะไปสนใจเก็บเวลนะครับแต่เดี๋ยวสักพักเนี่ยก็คงมาสนใจไอ้เรื่องกาชาเงิน Zeny นี่แหละนะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับไอ้กระต่าย Clover Lunatic เนี่ยมันมีเฉพาะ map ที่ไม่ใช่ใน dungeon เท่านั้นนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมไปพายอน dungeon ชั้น1มาแล้วไม่มีกระต่ายสักตัวนะครับผมก็คงมีแต่ในดันนั่นแหละนะครับใครว่างๆก็ลองมาทำดูแล้วกันนะครับผม quest นี้ชิวๆนะฮะโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube กันเวด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ